ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິມາລາບປາເນາະພີ່ນ້ອງ ປາອີຕູນີ້ ປາອີກ່ຳ ຫຼືວ່າປາອີກ່ຳເນາະ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຊິມາລາບເອົາໂຕບັກໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ ຊິລາບບໍ່ເບິດ ເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງປະໄວ້ ເພາະລາບມັນກໍບໍ່ເບິດ. ໄດ້ມາແຕ່ຕະຫຼາດມື້ເຊົ້ານີ້ ປານ້ຳເຊເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເມນູລາບປາເດ້ເนาะพี่น้องเนาะ อาหารแซ่บแป๊บมื้อนี้
ລາບໜຽວເນາະ.
ເຈົ້າຊິເຮັດລາບເອົາບໍ່ເຮີ້ຍ? ຮະ?
ລາບດ້ວຍກ້ອຍ.
ກ້ອຍນະ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກລາບ.
ກ້ອຍເອົາວະ?
ແມ່ນ.
ເອົາກ້ອຍເນາະ. ກ້ອຍກໍກ້ອຍ ຈັດໄປ. ກ້ອຍຄັ້ນມົດແດງບໍ່?
ຄັ້ນມົດແດງກໍດີຄືກັນເດ້. ຄັ້ນແມ່ມັນເນາະ. ຈັ່ງບາດດີ ຫາງມົດแดงກໍບັກຫຼາຍ. ຊອກເກັດມັນອອກກ່อนเนาะ.
ເກັດໃຫຍ່ຫຼາຍເນາະ.
ແບບສະບາຍເດ້ ເອົາບ່ວງຂູດໆອອກໄປ.
ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ຂ້າສາກາ ປະໄວ້ເຄິ່ງໜຶ່ງກັບປະຊະ ຂ້ອຍຊິອັນນັ້ນ ເອືອໄວ້ໃຫ້ລູກຂ້ອຍຊະ ປາ ເອືອໄປໜຶ່ງ.
ປາ
ໂອ້ຍ ເບິ່ງສະເກັດມັນກະເດັນດອດເດ. ໂຕໜຶ່ງ ໂຕເທົ່າໃດກໍເຮີ້ຍ?
ປະມານ 90.
ພໍກິນເນາະ. ປາອີຕູອີກ່ຳເນາະ. ທາງຜູ້ເພິ່ນກໍເອີ້ນປາອີຕູອີກ່ຳຄືກັນເນາະ ປາເພຍບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ຈັກແຫຼະ.
<laughs> ນີ້ດັງກາກຈີ ເອົາສະເກັດອອກແລ້ວເນາະ ເອົາເກັດມັນອອກແລ້ວ. ປາດ ຂີ້ມັນບໍ່ເຮີ້ຍ ລາຍຄືດີແທ້ ຄືຂຽວແທ້.
ອູ້
ວີແຕກ.
ແຕກແລ້ວ.
ຄົມເລີຍ ລ້າງນ້ຳ. ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊິໄດ້ສອງຄົນອີກແລ້ວມື້ນີ້. ຂ້ອຍໂທບອກອີພໍ່ມາກິນນະ ບາງຢານີ້ ນະວ່າຢ້ານມາບໍ່ທັນດອກ ເພິ່ນເຂົ້າເມືອບ້ານ ແບ່ງໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນເອົາ ເພິ່ນວ່າ. ກະໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ยังไม่อีกเลยโอ้พี่
<laughs>
น้ำมันมันได้สิ
ปอดมัน
อืม เออมีปอดมี เอาไว้สิ
น้ำด่างเพิ่นก็สำบายเนาะ น้ำคลอง <laughs> เป่งมาคักแน่ ซะมาอยาก ตัวใหญ่ ขนาดอะไรดุ <laughs>
เกียงก่อน
คือจังจะโทรบอกน้องจะมากินให้เพิ่นมาอยู่บ่
ยาก ยากมันมาสวย เฮ้ยน้ำมันอย่างเงี้ย
แบ่งไว้ให้เอาได้
อืม
มีดเจ้าคมอยู่บ่ดิ
ขอโทษนะ
แล้วก็อันนั้นดึงหนังมันออก
บทนัดปานใด
คนแห้งสายเฮ้ย <laughs> พี่จะสิให้ข้อยเฮ็ดให้บ่ล่ะ
อืม อ่า อันนี้เนาะ
บ่ผ่านแหละ ขัวปลาเนี่ย
มันหมื่นเนาะ
<laughs> เจ้าก็เอามีดสีดันๆลงในติเพราะว่าเนื้อมันก็ติดกระดูกหลาย <laughs> บัดซี้นออกมาเป็นเท่าใดสั่นเนาะ <laughs> ว่าเพิ่นแด่บ่เพียงกันนี่เจ้าก็ต้องแด่ทางผู้ก่อนติเฮ้ยจั่งมาลั่นเบื้องพี้
ฮะ
เออเจ้าก็แด่ซันดังมาแล้วก็จั่งมาลั่นเบื้องพี้มันก็จะงาม มาเบิ่งข้อยเฮ็ดให้บ่ เดี๋ยวปิดก่อนเนาะ
อืม ตอนนี้กำลังซอย ตอนสี ตัวสีเกาะไอ้เนาะ ตัวนี้มันขี่มันเนาะแต่ว่าบอดอนเลือกเอาแต่น้ำมันมันเนาะ แต่ว่าขี่มันอันเอาถิ่มแต่ว่ามันมีขี้ดินนี่ยังเอาออก ตัวนี้ส่วนสีต้มเนาะ ต้ม ตัวนี้ปลาใบช่วงนี้ ปลาใบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกินมาเบิดมันไงนะน้องน้ำเพียงก็กำลังตื่นเนาะ
โดยอิหยัง
หม้อก็เดือดได้เนาะ มีตะไคร้มีมะขามใส่นะ เดี๋ยวยังสิเอาหมดแดงมาใส่อยู่พี่น้องยันบ่ใส่ ใส่เลย ต้ม นี่ สบายดีลูกเจ้า อารมณ์ดีเดี๋ยววันนี้ ฮะ <laughs> ก็ตื่นเลยเนาะนะจริง เนาะ เวทกินกะช่วยเนี่ยเนาะประมาณ12 โมงสิบ่ายโมงนะพี่น้อง บ่ายโมงครึ่งนะ
เอาไว้ไปใส่หมูแดงได้ไปเดี๋ยวนะ
ใช่มันแดงได้ปะ
นี่จะสิขันบักหน้าเอาบ่ นมอมอยู่ไสคน
ตอนนี้มาเอาหมุนแดงพี่น้อง โอ้เหียเบิด โอ้ย ยังไง เอาใหม่เอาใหม่ ห่างเลยเนาะ ยังบ่ได้อีก เอาห้องนี้ซะ จ้ะ คักบ่ โอ้ <laughs> เต็มหมดแขน เอาหน้าใส่น้ำสิขันบางหน้าน้ำเนาะ พอขันมดแดงมันแบบ มันผสมบ่ มันบ่ได้นะพี่น้อง แดงมันกับ บ่ยังได้ปานใดมดแดง แล้วเขาขันให้มันอันนั้นนะ ให้มันหมาด ให้มันโฮดเข่านะให้มัน แล้วก็ยินน้ำมันออกยินน้ำสมมันออก ใส่มะแดงน้ำใส่มะนาวน้ำจังคัก
อืม เชื่อ
นั่นแหละคั่นแบบนี้ ตอนนี้คั่นน้ำมะนาวแล้วพี่น้องหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ
มันก็สิ
มันคล้ายๆลวก <laughs> พี่น้อง
เป็นผงๆ
แบบว่ามันหมาดเนาะแบบว่ามันสุกกันแหละ
อืม แม่น
แต่ว่ามันก็
ข้าวคั่วใช่ได้
ใส่อีก ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก็เป็นตายำเจ็บแขว
พริกป่น ใส่อีก เออ ก็บ่ได้มีหยังหลาย ข้าวคั่วบักพริก ปลาแดกแป้งนัวว่าซั่นแหละ
ปลาแดกดั่ว
ที่ใส่หลายนะ
เขาใส่น้ำปลานำบ่เฮ้ย
อืม
เอาน้ำปลามาก่อนนะติเป็นตาบ่นัว
เกลือเลยนะ เกลือเลย เออ โอ้ใส่น้อยโพด
ใส่น้ำปลาแดกอีกเนาะ
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่
<laughs> บ่ยังเทอีก
ผักหั่นน้อยโพดผัก
ฮะ โอ้ย
ต้มเนาะพี่น้อง
จะน่าไม่เอาให้กินแป๊บนึงคน
สุกแล้วใส่ใบหูเสือ
ถ้าอยากเป็นอยากท้าเฮ้ยเขาใส่ข้าวคั่วบ่ได้ไปจังเนาะ
ก็ได้
อืม ชิมเบิ่งเฮ้ย
ชิมที่จะ จางชิมนี่ก็จาง ใส่เกลือ
อืมบ่ได้อยากจางปานใดเด้อ อืมสมดีว่ะ
เหาะขนาดแท้
เอาน้ำปลามาใส่ดู เกลือมันบ่อยากละละ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเพลนำกัน เดี๋ยวไปจัดสถานที่พื้นที่ก่อน อ้าวลาเอิญสบายดีพ่อแม่ป้าลุงเนี่ยสบายดีป้าลุงเนี่ย
สวัสดีป้าลุงก่อน
ไป
เอ้ยวันนี้เบิ่งดอกกองนะฮัน
โอ้หอนลายซ้ำสิได้กิน
นี่เด้ของอีดา
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกคืนหนึ่ง มาเลิกกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาได้กินข้าวเด้อ
พี่น้อง เบิ่งชิมต้มก่อน
สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ กินข้าวเพลนำกันเนาะ อาหารแซ่บเด้อมื้อนี้เด้อก้อยปลา โอ้ยแต่สิแซ่บคักเนาะเสียงสด
อันนี้เป็น อันนี้ขี่มันเนาะอ๋อขี่มันพี่น้อง
อ่ะ
สุดยอด มันเด็ดอยู่บนขี่มันพี่น้อง
อยากอยู่บ่เลยอิ่มมาจ้ะ กินเด้ออยู่ มักพริกกัด โอ้สามสิได้กินแต่ละมื้อเนาะจนบ่าย
ว่าสิแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยจามมา
ก็ใช้แม่มือแดงครั้งนี้เนาะ
โอ้
ขมขม ขม มันขมเด้ลูก
ตัวนี้ขี่มันได้หละตัวนี้
ฮะ หน่อยใช่เลย สิแม่บ่เสือ สิแม่ นี่มีแต่ เนื้อมันในนี่ลูก มีแต่ตอนปลาได้เนี่ยกินโล
อืม
นะ ยามัน
โอเค
กินสองคนเนาะ เพราะว่าอีพอดำมาบ้านแบ่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว โทรมากินน้ำกะ ห่อนเพิ่นว่าค่ำพวกเพิ่นสิมา เอาชิมเนาะ เอาตัวใหม่นี่เดี๋ยว มันถือกันนี่เด้เห็นปะมันถือกันเอ้าพี่เอา อะไรวะ ตอนป้าเฮ้ยเอ้า
คือฝนสิตกเนี่ย
แซ่บบ่
อ๋อ
เจ้าสิกินบ่จะตักลงนี่นะฮะ
มาหอดมาละ มาเรียนได้ลูก
เจ้ากินได้บ่ชิมมึงบ่ อืมชิมมึงด้วย
อืม
อืม อยากลองก็ลองโลด
กันยินข่าวว่า วันที่ 1ที่ 2ฝนสิตกเนาะ นี่ก็วันที่ 1พี่น้องเอ้ย
อืม อิ่มแล้วก็ปลาไปอยู่
เดี๋ยวฝนสิตกอยู่บ่จัก เอ้ยเนาะลูก
แต่ก็บ่ทันมืดดอกเนาะแดดกว้างอยู่ อืม อิ่มแล้วก็ไปเด่น <coughs> อืม โอ้
ผมชี้ออกสำบายเลยบัดเนี่ย ต้องจำกับขี่มันนะครับ อืม
โดยน้องเขาจะมาตั้งแต่เหียมือ
มดแดงกัดแดงเบิด แดงเห็ด
มาแม่ตั้งไข่มาหนูมา เอา เบิ่งนี่ก็ขึ้นเบิ่งหมดไต
สงสัยสิได้เมือไวก่อนกำหนด ฝนสิตก ตกก็มาซะ ให้ฮ้อนให้เอาเลยนะ ອີຫຍັງ? ຮະ? ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມ້ຽນໄວ້. ໂດຍ ກິນໂລດລູກ.
ບໍ່ໄດ້ອີກໄດ້ນີ້ເນາະ ດຽວວ່າຝົນຕົກມາ ຊິເອົາກ້ອຍອີ່ພໍ່ໄວ້ໃສວະ.
ມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຂອງ ຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງເມືອພີ່ນ້ອງ ເພາະຝົນຊິຕົກກັນເນາະ. ມັນເອົ້ານະ ມັນຄືຝົນຊິຕົກນະ ກໍມີຟ້າຮ້ອງນຳ ຢູ່ພຸ້ນ ຮ້ອງຢູ່ໄກໆພຸ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຢ້ານມັນຝົນຕົກ ຢ້ານຝົນມາເນາະ ຢ້ານພາຍຸມາ ຄືບາງຫັ້ນອີກກໍໄດ້ ຊິພາກັນເມືອນະ ດຽວມັນຊິເປັນຄືເກົ່າອີກ. ຕຽມໄວ້ ດຽວມັນຊິບໍ່ທັນຄືແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຝົນມັນຊິຕົກລະ ເຫາະເອົາ ມ້ຽນສິ່ງມ້ຽນຂອງໄວ້ ຝົນຊຸ່ມນີ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຫຼັງຄາເນາະ ນີ້ ແນວກິນແນວຢາກ ເອົາຂົນຂຶ້ນຖຽງພຸ້ນເບິດ ຕິບເຂົ້າຕິບນ້ຳ. ເວລາຝົນຕົກມາກະຍາກລຳບາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງໄດ້ມ້ຽນດອກ ເພາະມັນຢູ່ໄກ ມັນບໍ່ມີຫຼັງຄານະ. ບໍ່ພໍໃຫ້ກິນ. ມັນເອົາແນວນີ້ ຊິຕົກຢູ່ດອກ ຄິດວ່າບໍ່ເຫຼືອ.
ຕົກໄດ້ ຂ້ອຍຜາວຢູ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍຜາວມຶງອະໄລຂ້ອຍ.
ອັນນີ້ພີ່ເພິ່ນຢ້ານ ມັນພຽງຫຼາບ.
ຫາກມັນຊິບາດ ອັນນີ້ກໍບໍ່ທັນມືດດອກພີ່ນ້ອງ ຫາກກຽມໄວ້ເນາະ ກຽມມື້ໂລດ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ກໍຂອບໃຈຂອບຄຸນທີ່ເບິ່ງຈົນຈົບຄລິບເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ຮ້ອນຫຼາຍ.